เพราะมันอยู่ตรงแต่ที่นี่มีป้องกันโควิดพ่อแม่เขาก็รู้พี่
เป็นก็ ดูพ่อแม่มันก่อน
จะได้ไม่ต้อง
อายะ
ไอ้ยะ
ตามเขาหลายเป็นร้อยๆคน
นิดเดียวถือไว้
แต่เจอนะมีเจอพอเจอเขาก็ส่งโรงพยาบาลไปต่อด้วยไปตรวจรอบ
ขึ้นอย่างนี้ยุ่งเลยเนี่ย
เอาสดเลยไหมครับ
สดเลยฮะเอามาสดๆเลย จ้างพยาบาลไปเจาะ
แม่คะแล้ว
ได้เขาก็ใช้กันอยู่อ่ะเอ้ยรายชื่อก็ส่งให้มึงดู เอาถือว่าเดี๋ยวเวลาเอาปิดเลือด
ของหวานเยอะ
อย่าเก่งเนี่ย
หยดก็รู้เรื่องนะ
แกที่ต้องเจาะ
ล็อกคอเจ๊หน่อย
ไอ้วินล่ะทำไมไม่รีบวินมาแล้วแกไม่เจาะให้แม่ก็ด้วย
นี่ไป3 ปีแล้วให้เขาต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรต้องบอกเขา
ไอ้วินล่ะทำไมไม่รีบวินมาแล้วแกไม่เจาะให้แม่ก็ด้วย ผมไม่รู้มึง
ไปเรียกป้าตาลมาไป
เอาไปตลาด
นั่นแหละเขา
โอ้คิดถึงบ้านเลยกินแกงนี้ นะฮะก็ดูถ่ายอันนี้คือ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัว kit test เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเขาได้รับใบอนุญาตมาจากอย.นะครับผ่านอย.มาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูหลักฐานนิดนึง
อ่า
ตัว Rapid Test ของเขานะฮะ มันจะมีหนังสือรับรอง เขาผ่านอย.มาเมื่อวันที่ 29 มีนานะฮะเอกสารตามแนบ อันนี้ก็คือของเขา
อืม
ครับผม พนักงาน happy หมด
ไปเรียกทุกคน แต่ก่อนเราไป
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ
เอาไปอันหนึ่ง เดี๋ยวตรวจพลอยอ่ะ
เดี๋ยวจับเจ๊
แต่เขาเข้าใจ
โอเค
พี่แจ็คครับ อยากรู้ว่าทำไมพี่แจ็คตัดสินใจที่จะนำไอ้ Rapid Test มาใช้กับ เจ้าไอ้พนักงานที่รีสอร์ทอะครับ
ก็หนึ่งเพื่อความสบายใจและสองแบ่งเบาภาระทาง คุณหมอพยาบาลนะคะเราช่วยตัวเองอะไรได้เราก็จะช่วยพอดีเราค้นหาเจอว่ามีตัว Rapid Test เนี่ยเป็นตัวที่ตรวจโควิดขั้นต้นได้แล้วมีความแม่นยำถึง 95-98% เราก็เลยเอามาให้พนักงานทุกคนในรีสอร์ทได้ในครอบครัวของเราทั้งหมดเพื่อความสบายใจนะคะแล้วจากนั้นเราจะได้ดูแลตัวเองได้อย่างมีความสุขอะ
ครับ
ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนถ้า จะคิดว่ามันเป็นการแบ่งเบาภาระนะคะแล้วก็เป็นการช่วยเหลือตัวเองในทางหนึ่งนะคะอยากให้ผู้ประกอบการทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนลองดูนะคะค่ะ
ไอ้วินล่ะทำไมไม่รีบบินมาแล้วแกไม่จอด